ทำกิจกรรม
ย่าหนูโยนอะไรนะ
โยนโยนไม่ได้เขาไม่ให้โยนหนุนเจ้าของเขามองอยู่ นะพาหลานมานางเหล่นย่างเหล่นพี่น้องออกกำลังกายเบ้ยเบิ่งฝูงนกมันลงกินปลาพี่น้อง เบิ่ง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  เขาสิซอยกินปลาทีละน้อยละน้อยเบิ่งนะ เบิ่ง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  บ่อปลากระพงเข้าเจ้าพี่น้องจ๋าทางเขาบ้านยายนี่เนาะจ้ะ
ที่ลงด้วยอ่ะย่า
เพิ่นนุ่น ฮะ เออ บ่อปลากระพงเว้ยดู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 โน่นโน่นโน่นฝูงนกโน่นดูฝูงนกโน่น ฮะฮะ
ลงไปเลยเหรอ
ลงไปทำไมไม่ลง ไม่ลงไม่ลง ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พาหลานมายางเล่นพี่น้องกิดตะเว้นกำลังขึ้นแล้ว
นั่นนี้
อืม
ใหญ่
ตะเว้นกำลังขึ้นอันนี้บ่อปลากระพงเข้าเจ้าเพิ่งเอาขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง ขึ้นที่หนึ่งกับบ่หน่อยบ่หน่อยเนาะเงินเข้าเจ้าเข้าเจ้าค่าเงินแสนเนาะพี่น้องจ้ะ ทางเขาบ้านยายนี่ มีสองฝั่งทางอืม อืม ทางนี้เข้าเจ้าก็เอาขึ้นแล้วบุ้ยเบิ่งนะ บ่อนี่ก็เอาขึ้นแล้วเหลือบ่อในเนาะเข้าเจ้าให้ออกซิเจนน้ำพร้อมเด้ ให้ออกซิเจน เออ ให้ออกซิเจนปลาพร้อมพุ่นพี่น้องพี่เมย์อย่าข้ามไปนะระวัง
ย่าย่าย่า ย่า
ครับ
ลงไปเลยนะ
บ่อนี่บ่ทันเอาขึ้นเข้าเจ้าก็ให้ออกซิเจน
ย่า ย่า ย่า
บ่อผุนจะเป็นบ่อใหญ่ผุน
ย่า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 
ตัวออกซิเจนหาตัวเลยไหนไหนไหนนั่นโน่นมาแล้วมาแล้ว
ย่า
ฝูงนกลงกินปลาแล้วนั่นนั่น
ย่าย่า
ครับ
ย่าหนูลงไปก่อนนะ
อืม
ย่ารถมานะ
อืม ก็จะข้ามไปอย่าลงนั่นเขาจะจับเอานะ ไม่โยนค่ะไม่โยนปะ ปะกลับบ้านเราค่ะเนี่ย
ไม่กินแล้ว
รถมาพี่เมย์รถมาใช่รถลุงจงหรือเปล่านั่น
หน่อย
เออปะกลับบ้าน ปะ
ย่าอยากเดินไปอีกนิดหน่อย
เดินไปไหน เดินไปไหนอะ
ถึงสะพานแล้วก็กลับ
เดินไปถึงสะพานแล้วก็กลับ นะ อย่าเพิ่งรถมานะ รถมารถมาระวังรถลูก
ปะ
เดินไปบนสะพานเลยเหรอป้าพี่พี่พี่แวะ ไป ไป
ไปทางเลย
อืม ไปเดินเดิน
ย่าดูสิ
เออเออ
ย่ามองไปใบเลยอ่ะ
อืมอืมดูนกดูนก
อยู่ห่างๆกัน
ไม่ไม่อยู่ฝั่งทางนี้แหละอยู่ฝั่งทางนี้แหละไม่ต้องข้ามนะคะ บ่ได้มาทายตอนเพิ่นเอาปลาขึ้นเนาะพี่น้อง อุ้ยนกไหม พาหลานเดินออกกำลังกาย โอ้ย่างกิโลหนึ่งผลเดินนี่ออกจากปากปากหนาหมู่บ้านมาหาปากซอย กิโลหนึ่งเต็มเต็มเลยได้พี่น้องจ้ะ ระยะทางหนึ่งกิโล ไหน โอ้เห็นไหมมันบินเห็นไหมมันบินแล้วมันบินแล้วนะ เออ
ไอ้
เออ
หมาตัวนั้นน่ะ
เออ
เฮ้ย
เออรถมาระวังรถนะ
หมาตัวนั้นมันได้
เออ มันดุไหมเนี่ยดุไหมเนี่ยเธอ
มันได้แฟน ไม่ดุตอนนั้นอ่ะมันมาจุกจิกหนูอยู่
เหรอ เหรออุ้ยไม่ดุเอ้ยไม่ดุนะเราเป็นเพื่อนกันนะ เราเป็นเพื่อนกันนะ
ไม่เอา
เออ
หนูกลัว
ไม่กลัวก็ตัวที่หนูจับตอนเล็กๆไงตอนนี้เขาเป็นหนุ่มแล้ว
ไม่กลัว พี่เฟียจำได้ไหม
เออ
จำได้ไหม
ตอนนี้เขาเป็นหนุ่มแล้วไม่ต้องกลัว
ไม่ หนูกลัวมันตามหนูอ่ะ
เออไม่กลัวไม่กลัว <laughs> เออเห็นไหมตอนนั้นหนูยังอุ้มเขาเลยอันนี้เขาเป็นหนุ่มแล้ว
ใช่วันนั้น อ้าวเอาที่
เออเขาเป็นหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มแล้วนะเห็นไหมเป็นหนุ่มแล้ว
จำบ้าเบ้าไอตัวเล็กอันนั้นอ่ะจำได้ไหม
เออ เออ ตอนนั้นเขายังเล็กๆอยู่
ใช่อ๋อหนูเห็นจากที่เขาได้แฟน
อือ เออ อุ้ยมัน นกไปแล้วอ่ะ
ย่าย่า
เออ
ย่าเขาได้แฟนฝรั่งนะหมาตัวเนี้ย
เออ เหรอ <laughs> เขาได้แฟนมาละ
น้อย
เออ
หนูกลัว
เท่านี้แหละจะพี่น้องจ้ะพาหลานยางอีกก่อนจ้ะเบ
เหมือนห้มาบ้าเลยอ่ะ
ยเพิ่น เหมือนมาป่าเลยแค่นี้ละจ้า ป่ะเดินขึ้นสะพานป่าป่าเดินขึ้นสะพาน
แต่ว่าตัวนั้น